สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ครอบครัวตัวกลมนะคะ จะ เดินออกกำลังกายนะคะ นี่พ่อควานพาเดินออกกำลังกายริมทุ่งนานะคะ ริมทุ่งนา วันนี้บรรยากาศไม่ร้อนนะคะ วันนี้บรรยากาศริมท้องทุ่งนาไม่ร้อนนะคะ นี่พาเด็กๆมา เดินออกกำลังกายชมวิวแถวทุ่งนานะคะ วันนี้ไม่ได้ออกมา สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติท้องทุ่งนานานแล้วนะคะ เนื่องจาก ฝนตกนะคะ ฝนตกบ่อยเกือบทุกวันนะคะ วันนี้เหมือน วันบรรยากาศดี ก็เลยพาเด็กๆเดินออกกำลังกายชมท้องทุ่งท้องนาไปนะคะ วันนี้ น้องช้างก็จะได้ผ่อนคลายคลายเครียดด้วยนะคะ เมงน้อยดูนะคะ <laughs> โอ้ยดูนะคะ เมงน้อยก็อยากเล็มหญ้านะคะเมงน้อยเขาก็อยากเล็มหญ้าเหมือนกันนะคะ เดินออกกำลังกายเล็มหญ้าริมทางไปนะคะ วันนี้ มากันทั้งสามแม่ลูกนะคะ พามาเดินออกกำลังกายทั้งสามแม่ลูก บรรยากาศริมท้องทุ่งนาดีมากเลยนะคะ เขียวขจีสองข้างทางนะคะ เขียวขจีสองข้างทาง บรรยากาศเขียวขจีสองข้างทางนะคะ เดินออกกำลังกายด้วยเล็มหญ้าข้างทางไปด้วยนะคะ ไป้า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  ป้านะ พาน้องช้าง ออกมาคลายเครียดนะคะ เดินออกกำลังกาย นั่นคนสวยนั่น <laughs> โอ้ยดูเม่งน้อยนะคะเล็มหญ้าข้างทางค่ะ เม่งน้อยเขาเล็มหญ้าข้างทาง วันนี้บรรยากาศดีมากนะคะ วันนี้บรรยากาศ ดีมากเลยนะคะนั่นป้าคนสวยป้าป้าป้า ป้าป้าป้า คนสวยป้าป้า บรรยากาศดีมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เดินออกกำลังกายด้วยนะคะ เล็มหญ้าข้างทางไปด้วยนะคะ
นี่เอาบนอาจารย์งานนี่เอาบนนี่โอ้ย
มา
กูอาจารย์บน คือวันเจ้าโอ้ย
โอ้ยจานมาสอง
ไปกินข้าวเขาด้วย <laughs> ไป โอ้ยดูคนสวย
โอ้
โอ้ยดูนุ่มเมงยาวอ่อนชอบมากเลย
โอ้ย
ไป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 กินข้าวเขาไปไป
ผมมันพูดจา
ตรงเลยตรงเลย ตรงเลยน้องวันดีตรงเลย
อ๋อ
โอ้ย
จะด้วย
ครับผม บันมาครับ
กิน มาให้กินก๋วยเตี๋ยวก็จำมากินตรงบุญโอนคะแนนปอนที่เธอแล้วไงเนี่ย ไม่จำเธอแล้วไงเนี่ย กินเธอแล้วไงเนี่ย
นี่เท
วันนี้กำลังจะวัดออเดอร์มุดมุดวางไปจังเลยฮะ
โอ้ย ฮะ
อาจารย์
ครับ เป็นตู้
พา เล็มหญ้าอ่อนนะคะเล็มหญ้าอ่อนน้องช้าง ชอบมากนะคะ
ไม่
<laughs> จะไปแล้ว
โอ้ย
ออกกำลังกายนะคะ มาถึง หมู่บ้านแล้วนะคะเมื่อกี้ออกไป ชม ท้องทุ่งนานะคะวันนี้ก็ ตอนนี้ก็ ถึงหมู่บ้านร้านค้านะคะ โอ้ยดู เห็นร้านค้าแล้วไปไม่ได้เลยนะคะอยากจะกินอะไรหรือเปล่าคนสวยนาน จะเอาอะไรหรือเปล่าไหนไหมคะ คนสวยจะเอาไวตามิว ไวตามิว จ้าโอ้ยนั่งรอแล้วโอ้ยโอ้ยนานน้ำมันโอ้ยถึงลานค้านั่งรอเลยนะคะถึงลานค้านั่งรอเลยนุ่มเองโอ้ยไหม โอ้ย สองขวด โอ้ยนั่นจะกินอะไรนะ
ฮะเอาล่ะ
เดี๋ยวไปเอาเองนะคะ ไปหาไวตามิลดีกว่า น้องอาม เอา คนสวยนะคะน้องอาม
ขอบคุณค่าก่อนสวย
นี่ เขย่าโกนเขย่าโกนโกน นี่นะคะ มาถึงร้านค้าไปไม่เป็นเลยนะคะ ต้องได้กินนมไวตามิลก่อนนะคะต้องกินไวตามิลก่อนถึงจะไปได้นะคะดูอาปากโลเลยนะคะอาปากโลเลย
บุจู
อร่อยไหมลูกโอ้เย็นๆนะคะเดินออกกำลังกายมาเหนื่อยๆได้กินไวตามิลชื่นใจจังเลยนะคะ <laughs> นะคะ
จู
ชื่นใจจังเลย นี่ โอ้ยดูนะคะ ดูทำปากโอ้ยขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่าก่อนสวยๆค่าก่อน
จ้าช่วยๆนี่อีกขวดหนึ่งให้แม่ลิลลี่ ขวดนี้
มายัง
มา
พอแล้วให้แม่ด้วยขวดหนึ่งดูนมเมง นมเมงกินนมแม่อยู่
ที่นี่นะประกอบนะกินที่เอ้ยที่นาเอ้ย
<laughs> โอ้ยเมงน้อยขัดคุณแม่ไว้โอ้ยเอาโอ้ยดูนะคะ ไปไม่ได้นะคะต้องได้ไวตามิลโกนอ้าวดูนะคะ เอายังไงก็ผ่านด่านน้องวันดีไม่ได้นะให้คุณแม่ด้วย โอ้
หนู
ยเมงน้อยหนูเมงกินแต่นมก็พอลูกอุ้ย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 ดูนะคะ
ยังกินไม่ได้
มา
เยอะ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 ป้ากลับบ้านหมดแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าลูกสวย
จ้าช่วยก่อน นี่
เอา
ไป้ากลับบ้านเดี๋ยวจู วิ่งให้จูเด้อ
เลือกขวด
กลับวางไว้ก่อน กลับแล้ว <laughs> กลับแล้วนะคะ เดินออกกำลังกาย ต้องเสริม <laughs> ก่อนกลับถึงบ้านก็ต้องไวตามิ้วคนละขวดนะคะ สามสาว ซื้อมา เสริมไวตามิ้วคนละขวดนะคะ ค่ะไป เมงน้อยนมเมงน้อยกินไม่ได้นะคะเมงน้อยกินนมแม่นะคะ เมงน้อยกินน้ำนมแม่อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ยา โอ้ส่งเสียงดีใจนะคะ ดีใจ ได้กลับบ้านนะคะ บ้านแล้วนะคะ พาเด็กๆเดินออกกำลังกายนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ